ช่องมาทองสวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่ว่าผมหงอกสามารถมีสีเข้มขึ้นได้นะครับ อันดับแรกครับผม 1. ทำไมบางคนถึงหงอกเร็วกว่าคนอื่น เช่นเดียวกับสีผิวของคุณนะครับ สารเคมีเป็นตัวกำหนดสีผมเรียกว่าเมลานิน เมื่อเวลาผ่านไปเซลล์เม็ดสีก็จะตาย ซึ่งทำให้ผมหงอกจากการศึกษากระบวนการนี้มักเริ่มต้นสำหรับชาวกลางคนอายุ 30 กลางๆนะครับสำหรับคนเอเชีย ซึ่งมักเกิดขึ้นในวัย 30 ปลายๆ ในขณะที่คนแอฟริกามักจะเริ่มหงอกเมื่ออายุ 40 กลางๆ อย่างไรก็ตามนะครับ กระบวนการนี้สามารถเริ่มต้นได้เร็วหรือช้ากว่าสำหรับคุณโดยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับยีนนะครับ โดยเฉพาะยีน IRF4 ซึ่งควบคุมการผลิตเม็ดเมลานิน 2. การค้นพบใหม่ล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์ ผลการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า สิ่งที่เรารู้ส่วนใหญ่โดยสัญชาตญาณนั้นคือความเครียดทำให้ผมหงอกก่อนวัยอันควร นักวิทยาศาสตร์วัดระดับโปรตีนในเส้นผมของอาสาสมัครและพบว่าความเครียดทางจิตใจส่งผลต่อไมโตคอนเดรีย ซึ่งก็คือเป็นตัวผลิตพลังงานในเซลล์นะครับ และมีปัจจัยอื่นๆที่มีผลกระทบ เช่นขาดวิตามิน B12 และความทุกข์ทรมานจากสุขภาพอื่นๆ 3. ข่าวดีก็คือเส้นผมสามารถมีสีเข้มขึ้นมาได้นะครับ จากการศึกษาดังกล่าวร่วมกับการเชื่อมโยงความหงอก ความตึงเครียดทางจิตใจ พบว่าผู้คนสามารถเปลี่ยนสีผมได้หากพวกเขาเครียดน้อยลง อย่างไรก็ตามก็จะมีข้อจำกัดบางประการสำหรับวิธีนี้ จะใช้ไม่ได้กับผู้ที่มีผมหงอกมาหลายปีแล้ว และหากคุณต้องการรักษาสีผมของคุณโดยไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ซึ่งก็ขอแนะนำให้ได้รับวิตามินที่เพียงพอ นอกเหนือจากวิตามิน B12 วิตามิน E D A และแร่ธาตุต่างๆ เช่นสังกะสีเหล็กนะครับ และรักษาเส้นผมของคุณให้ดีโดยการหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดโดยตรง การใช้แชมพูที่รุนแรง และต่อไปนี้คือข้อมูลบางส่วน วิธีบางส่วนที่จะทำให้เส้นผมมีสุขภาพดี ผมหงอกช้า ผมกลับมาสีเข้มขึ้นนะครับ อันดับแรกครับชโลมน้ำมันมะพร้าวที่โคนผมตลอดความยาวเส้นผม 2. ผสมขิงสด 1 ช้อนชา น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วรับประทานทุกวัน 3. ดื่มน้ำแครอทประมาณ 8 ออนซ์ หรือ 240 มิลลิลิตรทุกวัน 4. ใช้น้ำมะพร้าว น้ำแอมลา น้ำมันอัลมอนด์ในปริมาณที่เท่ากันผสมให้เข้ากัน และชโลมหนังศีรษะ วันละ 2 ครั้งเป็นเวลา 3 เดือน และสุดท้ายนะครับ อันดับ 5 สีเทาก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ หากเราทุกคนยอมรับ ดังนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะยอมรับผมหงอก ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกของวุฒิภาวะสติปัญญา และความมีสไตล์ของตัวเราได้เช่นกันนะครับ และคลิปนี้คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกับความรู้และสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ